สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิสาชวนมาทำซองใบตองกันค่ะไปเริ่มกันเลยจ้าอุปกรณ์นะคะก็จะมีใบตองกรรไกรแล้วก็แม็กนะคะเริ่มจากการฉีกใบตองส่วนแรกนะคะที่ความกว้าง 30 เซนค่ะแล้วก็นำนะคะมาแนวตั้งนะคะด้านสีอ่อนเข้าหาตัวแล้วก็พับเฉียงเข้าหาแบบนี้นะคะ กะกึ่งกลางนะคะพับเฉียงให้ด้านบนเป็นปลายแหลมพับประกบกันทั้งสองด้านนะคะให้ได้ประมาณนี้ค่ะด้านขวามือจะเยื้องทับนิดนึงนะคะเยื้องทับด้านซ้ายมือค่ะให้ได้มุมและองศาเป็นปลายแหลมๆแบบนี้นะคะเย็บแม็ก1ครั้งค่ะพลิกกลับมาเป็นด้านสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็พับถอยกลับมาประกบกลับหลังกลับมาด้านขวานะคะแล้วก็ทับด้วยด้านซ้ายอีก1ครั้งค่ะให้ได้ลักษณะเหมือนในคลิปนะคะเย็บแม็กลงไป1กลุ่มค่ะ1นี่ค่ะก็ได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็พับด้านหลังเตรียมไว้นะคะ กะนะคะกะความยาวความสูงถ้าเราอยากให้น้องสูงมากแล้วก็พับยาวหน่อยนะคะถ้าอยากให้น้องสั้นลงมาหน่อยก็พับตามความเหมาะสมนะคะส่วนที่2ค่ะเราก็จะมาทำส่วนที่2กันเลยนะคะพับเก็บไว้ก่อนนะคะ ส่วนที่2ฉีกใบตองประมาณ20เซนนะคะความกว้างแล้วก็พับทบเก็บมุมนะคะเก็บลายด้านบนนะคะแล้วก็มาวางแนวขวางทับลงไปค่ะ อันนี้แอดลืมเย็บแม็กนะคะรอบแรกนะคะ เย็บแม็กไว้1กลุ่มนะคะ พับเข้ามาประมาณ1เซนนะคะแล้วก็พับทบเข้าไปบนชิ้นงานของเราแบบนี้นะคะ แล้วก็พันค่ะ อันนี้เป็นรอบที่2แล้วก็พันไป1นะคะ พอพันเสร็จเราก็พับเก็บด้านหลังนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่2นะคะพับเก็บด้านหลังประกบเย็บแม็กไว้นะคะ นี่ค่ะพักไว้หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเตรียมนะคะส่วนที่3ก็จะฉีกใบตองนะคะที่ความกว้างประมาณ18 เซนติเมตรนะคะแล้วก็มาพับสันทบด้านบนนะคะลงมาประมาณ1เซนนะคะแล้วก็พับทบเข้าไปอีก1รอบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พับเข้าไปด้านหลังค่ะแล้วเราก็จะพับตรงส่วนปลายเก็บใบตองนะคะตัดส่วนเกินส่วนของ ปลายใบตองให้เท่ากันแล้วเราก็พับ นะคะพับเข้าไปแล้วก็เย็บแม็กเก็บงานค่ะ เก็บงานตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะก็จะได้ซองใบตองแบบมินิมอลมินิมอลน่ารักน่ารักแล้วค่ะทุกคน เท่านี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะหาดอกไม้ธูปเทียนมาใส่ได้นะคะก็จะได้ไปอีกหนึ่งแบบค่ะ เท่านี้นะคะก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยตามกระบวนการแล้วค่ะทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นิสาด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิสาด้วยค่ะ